ดันหรือ pressure นะครับ คือแรง ของของไหลที่กระทำต่อหนึ่งหน่วยตั้งแต่ตั้งฉากกับหน่วยแรงนะครับ มีสัญลักษณ์คือตัว P นะครับ P คือ pressure คือความดันนะครับ ความดันเนี่ยมีความหมายเฉพาะของของเหลวหรือแก๊สเท่านั้นนะครับ ในส่วนของแข็งน่ะจะใช้เป็นความเค้นนะครับ strength นะครับ เรามาดูสูตรของ ความดันนะครับ ก็คือ P เท่ากับ F หารด้วย A F ก็คือแรงนะครับ A ก็คือพื้นที่หน้าตัดนะครับพื้นที่นะครับ มีหน่วยเป็นนิวตันเมตรนะครับ1 PA เท่ากับ1นิวตันเมตรนะครับ 1 บาร์เท่ากับ 10 ยกกำลัง 5 PA นะครับ หรือ 100 กิโลพาเท่ากับ 0.1 MPa นะครับ 1 ATM 1 บรรยากาศนะครับ เท่ากับ 1.013 บาร์นะครับ เราก็ ย่อหน่วยให้เป็นหน่วยเล็กลงเล็กลงนะครับ คราวนี้เรามาดูโจทย์ตัวอย่างนะครับ โจทย์ตัวอย่างเขาบอกว่า ออกแรง 8,000 นิวตันกดที่คันโยกของลิฟต์มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นะครับ โดยมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 150 มิลลิเมตรนะครับ จงหาความดันของน้ำมันในกระบอกสูบที่กระทำต่อลูกสูบนะครับ สูตรเขาเราก็มีเป็น P เท่ากับ F หารด้วย A นะครับ คราวนี้ เราก็มาหา พื้นที่หน้าตัดก่อนนะครับ พื้นที่หน้าตัดก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเขาให้แต่ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางมา แต่เราต้องหาพื้นที่นะครับ ก็ให้แต่ diameter มานะครับ diameter ก็คือตัวนี้นะครับ 150 นะครับ คราวนี้มันยกกำลังสองนะครับ สูตรนะครับ คราวนี้เราก็ต้องมาหานะครับ มาหา นะครับ มาหา พื้นที่นะครับพายหารด้วย4คูณด้วย d ยกกำลังสองนะครับพายก็คือ 3.14 นะครับ หาร 4 แล้วก็คูณด้วย 150 คูณ 10 ติดลบยกกำลัง 3 อันนี้หมายถึงอะไร ก็เป็นหมายถึง 0.150 นะครับ ทศนิยม 3 ตำแหน่งนะครับ แล้วก็หน่วย m ยกกำลังสองนะครับเรามาดูนะครับ วิธีการกดเครื่องคิดเลขนะครับ 150 นะครับ คูณนะครับ 10 ยกกำลังติดลบ 3 นะครับ มันจะได้เท่ากับ 0.15 เห็นไหมครับ 0.15 อันนี้เราก็เอา 0.15 เนี่ยมาคูณกับพายนะครับ คูณ 3.14 นะครับ แล้วหารด้วย 4 นะครับ จะได้ออกมาเป็น 0.1175 ใช่ไหมครับ ก็ปัดไปเลยครับ เป็น 0.118 นะครับ m ยกกำลังสองก็คือตารางเมตรนะครับ ตารางเมตรนะครับ ต่อมาเราได้พื้นที่ A แล้วนะครับ เราได้พื้นที่ A แล้ว เราได้ตัวนี้แล้ว เราก็มาแทนค่านะครับ เพราะว่าแรงเขาให้มา 8,000 นิวตันใช่ไหมครับ เราก็เอา 8,000 กิโลนิวตันนะครับ มาคูณนะครับ อันนี้เราก็หารด้วย พื้นที่ A ที่เราได้เมื่อกี้นะครับ เราก็มาคูณนะครับ กดเครื่องคิดเลข กดเครื่องคิดเลขนะครับ คราวนี้8คูณติดลบกำลัง3เนี่ยนะครับ เราจะทำให้เป็นหน่วยกิโลนิวตันนะครับ เพราะว่าเขาให้เป็น 8,000 นิวตันมา แต่คราวนี้เราจะต้องทำเป็นหน่วยกิโลนิวตันนะครับ คราวนี้ไอ้ตัวนี้เป็นค่าอุปสรรคนะครับ ไอ้8คูณ10ยกกำลังติดลบ3เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ ทศนิยม3ตำแหน่งนะครับ0 0 8นะครับ เราก็ใช้ตัวนี้ในการกดเครื่องคิดเลขก็ได้นะครับ เรามาดูนะครับ วิธีการกดนะครับ10ไม่ใช่8คูณ10ยกกำลังติดลบ3นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น8จุด8 8เฉยๆคูณด้วย10ยกกำลังติดลบ3นะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับ 0.008 ก็ได้ครับ ถ้านักเรียนจะได้ไม่งงครับ หารด้วยนะครับ พื้นที่ A นะครับ 0.188 0.118 นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 0.0677 ใช่ไหมครับ คราวนี้เราต้องการเป็นหน่วยกิโลนิวตันใช่ไหมครับ เรานับทศนิยม3ตำแหน่งครับ1 2นะครับ3นะครับ มันก็จะได้ออกมาเป็น 67.7 นะครับ 779 ตัวนี้นะครับ ในเครื่องคิดเลข บางเครื่องคิดเลขก็จะเป็น 67.91 อย่างนี้นะครับ แล้วแต่นะครับ เพราะว่าการคำนวณทางวิศวกรรมมีค่า error อยู่นะครับ แล้วก็มาดูคำตอบใกล้เคียงกันนะครับ 67.91 กิโลนิวตัน ต่ออะไรครับ ตารางเมตร เพราะว่าตัวนี้ยังติดตารางเมตรนะครับ เราก็หน่วยลงมานะครับ ก็ความดันของน้ำมันในกระบอกสูบของลิฟต์ยกมอเตอร์ไซค์ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 67.91 กิโลนิวตันต่อตารางเมตร หรือ ถ้าคำนวณแต่แล้วแต่เครื่องคิดเลขนะครับ มันค่าใกล้เคียงกันหลังทศนิยมเนี่ย ของผมจะได้ออกมาเป็น 67.779 ครับ ก็ถือว่าถูกต้องใกล้เคียงครับครับ วันนี้ก็เป็นการหา กลศาสตร์วิศวะของไหลนะครับ กลศาสตร์ของไหลนะครับ ในงานใช้ในงานลิฟต์ยกมอเตอร์ไซค์ครับบิ๊กไบค์ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ